เห็นลงพื้นที่บ่อยๆ แบบนี้เนี่ยก็ทราบกันดีนะครับ ก็มีเรื่องของการเมืองเข้ามาด้วย
ครับ
นะฮะคนก็ตั้งข้อสังเกต แล้วก็บางฝักบางฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกต เอ๊ะทำไมภูมิใจไทยเนี่ยยุบสภา
อืม
4 เดือนก็คือสิ้นเดือนมกราคม
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วนำไปสู่การเลือกตั้งในช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนเนี่ยก็สงสัยว่าเอ๊ะลงพื้นที่สุรินทร์บุรีรัมย์และพื้นที่ต่างๆ มีนัยยะหรือเปล่านะครับพูดได้ง่ายไปหาเสียงไหม
อืม ครับ
ใช้งบรัฐเนี่ยไปหาเสียงหรือเปล่า
อา
อันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตกันนะครับ เมื่อวานนี้คุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับ หรือว่า ทางด้านของเลขานายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกนายกน้อย
ครับ
เลขานายกสมัยก่อนเรียกว่านายกน้อยเพราะทำหน้าที่เหมือนกับนายกนะฮะคอยประสานงานอะไรต่างๆ
อืม
ในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ย
ครับ
นายกน้อยหรือว่าเลขานายกเนี่ยคือนาวาตรีประสงค์สุนสิรินะฮะในสมัยนั้นหลายคนคงจำได้นะครับเป็นผู้ประสาน10ทิศ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวต้องคุยกับคุณประสงค์ก่อนในสมัยนั้นใช่ไหมฮะคุณไตรสุรีไตรสรณกุลเนี่ยคือเลขานายกอนุทิน
อืม ครับ ครับ
พูดง่ายๆเลขานายกนายกอยู่ไหนเลขาต้องอยู่ที่นั่น
อืม
และต้องคอยตอบคำถามแล้วก็คอยประสานเรื่องต่างๆให้
ครับ
คุณไตรสุรีถือว่าเป็น เลขานายกที่อายุน้อยที่สุด
ครับ
นะฮะ30 กว่าปีนะฮะ 33 ปีเท่านั้นเอง
อา ครับ
นะครับเมื่อวานนี้โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัว บอกว่าได้ลงพื้นที่ชายแดนรับฟังปัญหาความต้องการของชาวบ้านนะครับก็คือการที่นายกลงพื้นที่เนี่ยเพื่อ ไปฟังปัญหาและความต้องการของชาวบ้าน ไม่เกี่ยวอะไรกับการเมืองเลยนะครับ
ครับ
บางฝ่ายออกมาโจมตีนายก
อืม
ขณะลงพื้นที่สุรินทร์บุรีรัมย์เมื่อวันที่ 3-4 ตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ
ชี้แจงดังนี้ครับ 1. การลงพื้นที่ดังกล่าวนะฮะเป็นการรับฟังปัญหาและความต้องการประชาชนในพื้นที่ชายแดนอีสานใต้ที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาการปิดด่านการสร้างรั้วนะครับ 2. เพราะเป็นรัฐบาลใหม่พอเป็นรัฐบาลใหม่ทำยังไงฮะ
ครับ
ก็มีความจำเป็นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ปากท้อง 3. กรณีน้ำท่วมนายกก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ด้วยตัวเองที่อยุธยาเมื่อ 27 กันยายนที่ผ่านมามอบหมายให้รัฐมนตรีหลายกระทรวงลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอย่างที่เราทราบกัน
ครับ
คือนายกลงพื้นที่เนี่ยแล้วจะเกิดไอเดียทุกครั้ง
อืม
เช่น ลงอยุธยา
ครับ
ก็สังเกตว่าอยุธยามันท่วมทุกปี ท่วมซ้ำซาก แล้วตอนนี้วิทยาการมันไปไกลถึงไหนแล้ว
ครับ
นะครับ เราจะปล่อยให้คนอยุธยาเนี่ยน้ำท่วมอย่างนี้ทุกปีหรือ
อืมจะต้องมารับน้ำอย่างงี้ตลอดเหรอ
เยียวยากันทุกปีหรือใช้เงินรัฐเยียวยากันทุกปีซับน้ำตากันทุกปีทำแบบนี้ตลอดทุกปีเนี่ยประเทศไทยก็ไม่ต้องไปไหน
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้ไหมเราจะมาแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืน มันติดปัญหาตรงไหนก็ต้องมา
อืม
ดูแลกันนะครับ ก็มีการตั้งคณะกรรมการเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีก็คือคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติชื่อค่อนข้างยาว
ครับ
ตัวย่อคือคอพนะครับเป็นนกลไกที่จะแก้ไขปัญหาสาธารณภัยครับต้องจับตาดูว่าการตั้งคณะกรรมการตรงนี้จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะสั้นกลางและยาวได้อย่างไรนะฮะ
ครับ
ส่วนข้อที่ 4 นายกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป ตั้งคณะกรรมการชุดนี้แล้วนะครับ ก็จะมีการประชุมในวันนี้
ครับ
นะครับ ต้องดูว่าจะมีมติอย่างไรและจะมีการลงพื้นที่อีกครั้งเนี่ยในไม่ช้าคุณกวางบอกว่าในไม่ช้านะครับ
ครับ
คุณกวางคือคุณไตรสุรี
อืม
นะครับแหมเดี๋ยวคนจะสงสัย
ครับเลขากวางเลขากวาง
เลขากวางเมื่อก่อนเป็นรองกวางเมื่อก่อนเป็นรองโฆษก
ครับ
สำนักนายกรัฐมนตรีสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหลายท่านคงจำกันได้นะครับท่านก็บอกว่าด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงไม่ควรเอาสถานการณ์น้ำท่วมมาโจมตีทางการเมืองเพราะน้ำท่วมเนี่ยกับปัญหาชายแดนมีความสำคัญเหมือนกันรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันไม่อาจละทิ้งปัญหาใดปัญหาหนึ่งได้นะครับอันนี้ก็ออกมาตอบโต้ฝ่ายการเมืองที่บอกว่าเอ๊ะลงพื้นที่บ่อยๆลงพื้นที่รัวๆมีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับ
อืมครับ ครับ